สวัสดีครับผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม คลิปนี้แซมจะพามาดูรถที่แซมเตรียมส่งมอบอีก1คันนะครับคันนี้เป็นเจ้า Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 63,000 เท่านั้นนะ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผม นี่เลยกริปมากบอกเลยคันนี้นะ สีดำภายในเป็นสีครีมนะสำหรับคันนี้นะ นี่นะ ล้างเรียบร้อยขัดเคลือบเรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมครับแซมก็เช็คในส่วนของระบบไฟต่างๆให้พร้อมใช้งานนะครับผม นี่ดูห้องเครื่องก่อนอ่ะดูหน้าก่อนนี่ สวยมากนะ คันนี้เป็น 2.5 Hybrid Premium นะครับอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับเครื่องยนต์เงียบกริบเลยนะครับนี่ดูห้องเครื่อง สะอาดสวยงามนะครับ เนี่ยดู นี่นะ สวยงามนะครับ นี่ ฝาเฝอสะอาดนะครับนี่ นะ ปึ๊บ นี่นะ สวยเลยนะครับ ฉ่ำๆวาวๆนะครับผมเลื่อมๆนะ นี่ แซมเช็คให้หมดครับภาษี ต่อเรียบร้อยนะครับผมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ยางดำวาวเลย นะ นี่ภายในคันนี้เป็นสีครีมนะครับหรือว่าสีเบจนะ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ สวยงามนะ นี่รวมถึงพวกผ้าหลังคาก็เป็นสีครีมเช่นกันนะครับผม กุญแจรีโมทคันนี้มี2ดอกนะครับครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนนะพร้อมใช้งานนะครับ นี่คอนโซลสีสวยนะครับสะอาดตานะครับนี่ นะ นี่ สวยนะครับ อย่างที่แซมบอกคันนี้จะเป็นตัวพรีเมียมนะครับก็คือตัวท็อปที่สุดแล้ว เนี่ยมันจะได้ในส่วนตัวนี้ด้วยเนี่ย ปุ่ม control ในส่วนของพวก ระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงหรือว่ารวมไปถึงตัวดันเบาะด้านหลัง เนี่ยครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็จะมี ที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับอันนี้คือเป็นตัวพรีเมียมนะครับผมที่จะได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สวยงามนะ เนี่ยดูด้านท้าย สวยมาก มาลองดูในส่วนของ ฝาท้ายกันนิดนึง นี่ นะครับ พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะครับแซมเช็คให้ recheck ให้หมดนี่ นะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครบถ้วนนะครับผม เนี่ย นี่นะคุณลูกค้าเตรียมรับมอบวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผม นี่ นะครับ สวยงามเนี่ย ปี 20 นะครับ เลขไมล์เพียง 63,000 เท่านั้น ให้ดูเลขไมล์ 63,096 กิโลเมตรที่ใช้งานไป สวยมากนะครับสะอาดภายในนะครับ สวยงามนะ รถที่ออกจากแซมทุกคันรับรองว่าแซมดูแล แบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับใสปิ๊งเงาวับเลยนะครับทุกคันแน่นอนนะ ขอบพระคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับขอบคุณมากนะครับที่เชื่อใจและก็ไว้วางใจออกรถกับแซมนะครับผมขอบคุณที่สนับสนุนแซมมาโดยตลอดนะใครอยากได้รถหล่อๆสวยๆแบบนี้โทรมานะ 0863543692 นะครับ 0863543692 ไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับ